สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตของฟรีค่ะ ที่กำลังจะกลับมาให้ทุกคนนะคะ รับได้ฟรีเนี่ยในเร็วๆนี้นะคะทุกคนซึ่งจะมีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทุกคนคือเขาเนี่ยได้มีการแจกของฟรีมาแล้วนะทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ จะมีมงกุฎสีทองอันนี้นะคะแล้วก็จะเป็นหน้ากากค่ะเป็นหน้ากากผีเสื้อตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าในวันแรกของการแจกของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นเหล่านี้นะคะทาง map เนี่ยเขาเกิดปัญหาค่ะ เพราะงั้นเนี่ยใครนะคะที่ยังไม่ได้รับของฟรีเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะมันจะมีมาให้ทุกคนเนี่ยรับกันในเร็วๆนี้ค่ะโดยทางตัว map นะคะที่เขามีการแจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ สามารถเข้าไปลองเล่นกันก่อนได้นะคะ ซึ่งตาม batch นะคะที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยก็จะมีของฟรีทั้งหมด ห้า ชิ้นเหล่านี้ค่ะ โดยของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นที่เหลือนะคะ ก็จะมีมาให้รับฟรีเนี่ยในอนาคตกันนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะยังไม่ทราบนะคะว่าวิธีการรับของฟรีเนี่ยอีก สาม ชิ้นที่เหลือนะคะ จะต้องทำยังไงนะคะทุกคน ยังไงต้องรอติดตามกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะของตัว map ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นเกมลักษณะ tycoon ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ สามารถเข้าไปลองเล่นก่อนได้ค่ะ เพราะว่าวิธีการรับของฟรีนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ค่ะ ในตัว map นั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถมาเก็บเงินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เอาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ค่ะ ตามพื้นนะคะ ที่มันจะมีปุ่มเนี่ยให้เราไปกดนะคะ ส่วนวันที่ของฟรีนะคะ จะมีให้ทุกคนเนี่ยรับได้ฟรีนะคะ จะเป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนของฟรีที่เหลืออีก สาม ชิ้นนะคะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ เพราะถ้าของฟรีมีมาให้รับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปสอนรับของฟรีให้ทุกคนดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ